ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่าน ขอให้รวยๆเฮงๆ สุขสันต์เดือนฮาโลวีนนะคะ ขอให้รวยๆทุกท่านค่ะ หนุ่มตาคลีนะคะ งวดที่แล้วให้หลักเจ็ดมานะคะ ใครชอบเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รอบนี้หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฟันธงนะคะ วิ่งบนให้หลักห้า ฟันธงนะคะ ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ชุดเบิ้ลนะคะ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า หก ห้า ห้า เก้า ชุดรองนะคะ หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด แปด ห้า หมีแพนด้านะคะ สรุปชุดตัวเดียว ให้หลักห้า หก ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า แมงปอนะคะ บน แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ หก เก้า สี่ บนล่างนะคะ สองตัว สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า แปด สี่ แปด ห้า สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด บนนะคะให้หลักศูนย์ หลักสอง หลักหก เด่นที่หลักสอง รองที่หลักหกนะคะ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก เจ็ด หก ล่างให้หลักศูนย์ หลักสาม หลักเก้า เด่นที่หลักสาม รองที่หลักเก้า สาม สี่ สาม หก เก้า สี่ เก้า หก แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สามตัวบน หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า แปด หก หนึ่ง แปด หก ศูนย์ สองตัวล่างนะคะ ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปด โชคดีทุกท่าน ทิศจันทร์นะคะให้หลักสาม คู่เงินแนะนำนะคะ สอง สาม สี่ สาม เก้า สาม มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บนให้หลักเจ็ดนะคะ เอดาวเหนือ สามห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด สองตัวนะคะ ห้าเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์เจ็ด ล่างให้หลักหก หกสาม หกเจ็ด หกหนึ่ง ใบไม้ขอให้โชคดีนะคะ งวดที่แล้ว สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้มา สามแปด ตรงๆเลยนะคะ งวดนี้ตามกันต่อนะคะ เด่นให้หลักสอง หลักเจ็ด สามตัวบน หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า กัน หนึ่ง เจ็ด สอง สองตัวบนนะคะ สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สอง กัน เก้า สี่ สองตัวล่างนะคะ เด่นหลักสี่ หลักเก้า สี่หนึ่ง สี่เจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด กัน สี่เก้า ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ เพื่อแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชคนะคะ รวยๆเฮงๆค่ะ